สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบเจ็ด บุรีรัมย์ ร่วมกับ สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเกษตรอำเภอชำนิ ฝึกยกระดับฝีมือ หลักสูตร การใช้สมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะเวลาในการฝึกอบรมจำนวน สามสิบ ชั่วโมง ซึ่งได้ดำเนินการจัดฝึกให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอชำนิ อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน ยี่สิบ คน และผ่านการฝึกอบรมจำนวน ยี่สิบ คน ทั้งนี้ดำเนินงานภายใต้โครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระยุค สี่จุดศูนย์ หรือ Gig Worker ในการฝึกอบรมทักษะใหม่ๆ เพื่อนำไปประกอบอาชีพเป็นอาชีพอิสระ สอดรับกับระบบเศรษฐกิจยุคใหม่ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี โดยจะเป็นการจ้างงานในแบบจบเป็นครั้งๆไป หรือที่เรียกว่า Gig Worker
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปาริตาจันทลี เป็นผู้เข้ารับการฝึกอบรมการใช้สมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ได้ความรู้เกี่ยวกับการ ขายของออนไลน์ มีการจัดแต่งภาพแล้วก็สร้างเพจ สร้างสื่อ แล้วก็ได้มีเพื่อนร่วมงาน ที่น่ารักทุกคนนะคะที่จะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็ ทุกทุกท่านนะมีสินค้ามาแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนาะแล้วได้มาทำการไลฟ์สดด้วยกันเนี่ยรู้สึกว่าเออ เราจะได้ไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเราแต่ละคนนะคะแต่ละบุคคลค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายอมรินทร์แสงสุขนะครับ เป็นผู้เข้ารับการฝึกอบรมการใช้สมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์อำเภอชำนินะครับสิ่งที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้นะครับคือเดิมทีแล้วอ่ะเป็นคนที่ใช้สมาร์ทโฟนปกติเห็น TikTok เห็น Facebook อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ไม่เป็นอะไรไม่เป็นไลฟ์สดไม่เป็นไม่รู้จักการใช้พอได้มาอบรมในครั้งนี้แล้วได้มีความรู้เพิ่มเติมคือมีความรู้ในด้านการขายสินค้าออนไลน์ มีความรู้เพิ่มขึ้น ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบเจ็ด บุรีรัมย์ครับที่มีโครงการดีๆจึงอยากให้มี โครงการดีๆอย่างเงี้ยครับเกิดขึ้นอีก เพื่อจะได้พัฒนาชุมชนของเราให้มีศักยภาพในการใช้สมาร์ทโฟนเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคน สี่จุดศูนย์ ครับขอบคุณครับ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบเจ็ด บุรีรัมย์ รายงาน